โอเคครับ วันนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผม NEWNEXT หรือ Next Step นะครับ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์นะครับ ระหว่าง War Dead Legend กับ War Magic Land นะครับ เดิมๆเหมือนกันตัวจูเหมือนกัน ใส่ของเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ใครจะลงดันดีกว่ากันนะครับ ระหว่างเกฟสามเอ้ยเกฟสี่นะครับ ใน War Magic ก็เดิมๆนะครับ ไหนๆก็มีอยู่ในตัวแล้วขอลอง test หน่อยละกัน ต้นต้นเกมก็ขอถ่ายเอาไปทำปกคลิปก่อนละกัน โอเคมา status ของก็เหมือนกันหมดนะครับ ไป ตาแรกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของนะ Magic มันน่าจะช้ากว่านะ ดูทรงแล้ว ผมลงไม่เป็นนะครับเกฟอะลงไม่เป็นนะ ลงมั่วๆนะครับ ไม่รู้เขาตีกันยังไง ฮะ กูอีเข้าแค่นี้เองเหรอ ฮะ ไอเฮียชาติไหนจบเนี่ยอย่างเงี้ย คุย ลบคลิปทันปะวะ ไม่เอสแน่นอน อย่างนี้ไม่เอสแน่นอน ทำไมกูอีแค่นี้วะ ปัญญาอ่อนปะวะ โอ้โห เฮียนี่แค่ด่านแรกล่อไปเท่าไหร่แล้วน่ะ จะนาทีแล้วเนี่ยไอ้เฮียกว่าจะตายไม่ปาไปสองสามนาทีเลยเหรอวะ เฮียอะไรน่ะ ฮะ บั๊กปะเนี่ย เฮ้ยมันมันแปลกๆนะ กูว่ามันแปลกๆนะ ของกูก็แรงอยู่นะ แค่ไม่มีฉายาแฟนตาติกนะ แล้วก็ E แค่บวกแปดนะครับ แต่ใส่เซตมันก็จะเพิ่มเป็นบวกเก้านะ แต่มันก็ไม่ควรเบาขนาดนี้นะครับ อะไรวะเนี่ยเฮียชาติไหนจบ จบชาติไหนบอกด้วย โอ้โห จบชาติไหนสกิดบอกด้วยละกัน ตัวนี้ต้องตีหรืออีวะไอ้เฮียมันยกไม่ขึ้นนะเมจิกอะเหล่ามั่วเลยแล้วกัน ใส่มั่วเลยแล้วกัน มั่วทรงมั่วเซิงเลยเนี่ยเว้ย อีสวนเลยมาดิ เข้าทีละแสนอะไรวะ ใช่ปะเนี่ย โห ชาติไหนจบไอ้เหี้ย จบชาติไหนเรียกกูทีนะอย่างเงี้ย โอ้โห โห โคตรมาเย็ดมดอะโคตรเย็ดซอสอะอย่างเงี้ยเฮียอีสวนแม่งเลย สี่หมื่นโอ้โห สภาพ ปีไหนจบเนี่ยอย่างเงี้ย ไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ย ไว้ก่อนเลยตีไม่เข้าเลย โอ้โห W E เออใส่ทุกท่าแล้วแม่งกว่าจะตายเฮียเฮียอ้วนตายสักทีเออเออ โอ้โห ด่านแรกก็บีแล้วว่ะสัตว์นรก เฮีย ด่านแรกก็สองนาทีเกือบสองนาทีครึ่งมันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนวะ กูใส่ของแล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวดูบอสดิกี่ทีตายตัวเมื่อกี้อาจจะบั๊ก อาจจะเออชักกะเออตัวเมื่อกี้อาจจะเออชักกะเออ ฮะลูกน้องกูยังอีไม่ตาย โอ้โหบอสเข้าแค่กระจึงหนึ่งไอ้เหี้ย เอ๊ะ ทำไมมานากูหมื่นหนึ่งวะ โหอีอย่างนี้กี่ชาติจบวะเนี่ย อ๋อกูเวลไม่ถึงใส่ของกูใส่ที่ลดเวลแล้วมันจะเด้งออกต้องมาใส่หน้าก่อนกด เริ่มดันนะครับไม่ใช่ใส่ข้างนอกมานะอ๋อกูรู้แล้ว กูว่าแล้วเหี้ยของมันน่าจะถอดออกนะ น่าจะใช่น่าจะใช่ โอ้โหกูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยมันถอดแคสกูออกเพราะแคสมันเวลเกินหกสิบ เพราะว่าผมเวลห้าสิบเจ็ดไงเลยใช้ที่ลดเวลสีฟ้าๆเอา ลดไปก็เท่านั้นนะครับลงดันหรือลงวอลมันก็ถอดออกนะครับต้องรอใส่ตลอดทุกรอบนะครับ ก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย งงเลยเราโคตรงงกับทรงนายเลยเหี้ย อีว่าวอีกกูเอาว่าวอีกว่าวแล้วว่าวอีกเล่นไม่เป็นเนาะ กูไม่เคยลงดันเหี้ยอะไรแบบนี้ไง เหี้ยเอ้ย ลงคลิปไปอายเขาด้วยเนี่ยแต่กูเลียวๆไงกูมันคนเลียวๆอยู่แล้วไงจะลงผ่านไม่ผ่านยังไงกูก็ลงไงกูไม่ตัดออกด้วยตอนเนี้ยทำไมหนอ กูมันเลียวไงอืม กูเลียวจริง กูเลียวจังเลียวจริงอ่ะไล่มึงกลับไปร้องเพลงติงนางนางตังนิงชักกะโปกลิงอ่ะชักกะโปกลิงอ่ะโอ้โหชาติไหนจบเนี่ยเปลืองยาชิบหายอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรมีห้าหมื่นกว่าหลอด ถ้ามันมีฉายาแฟนตาติกอ่ะมันมันแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยคนดูแล้วก็ E ผมแค่บวกแปดเอง ถ้าเป็นตัวเซล่าอีกเออเซล่าก็ E แรงกว่าจูนะครับ เซล่าฉายาแฟนตาส E บวกเก้าแค่นั้นจบเลย แรงกว่านี้หลายเท่า แต่กูจะจบปีไหนเนี่ยปีมาโวปะเนี่ยไอ้เหี้ย ปีมาโวเหี้ยอย่างเงี้ยยาวๆอ่ะ อีลูกน้องยังไม่ตายเลยยัดแม่ เฮ้ยตายแล้วเว้ยที่สุดท้ายเว้ยตายเว้ยฮะลดไม่ถึงครึ่งหลอด อะไรอะอะไรของโลกวะผมงง เหี้ย อะไรกันวะไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเบาเลย W แม่งเลย W สายลัดเนี่ยแหละ จบสักทีเหี้ยควยเอ้า ยังไม่จบอีกไอ้สัตว์กูด่าแม่งแล้วด้วยควยเอ้ยเกมพลิกปะเนี่ยโอ้โหเกือบไอ้เหี้ย คุย ไว้ก่อน นี่ไงกูว่าแล้วแม่ง เด้งแคสกูออกไอ้เหี้ยมันต้องไปใส่ข้างในนะครับคนดูผมลืมไงไม่ได้ลงนานจัด เชีย status แค่เนี้ยตามจริงมันแรงกว่านี้เว้ย กูมีของอีก มีของอะไรในตัวก็ใส่ใส่แม่งไปเหอะมั่วๆซั่วๆเนี่ยแหละไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวให้ดู status ตามจริงมันต้องเป็นแบบแบบนี้นะ นี่ตามจริงต้องนี่แบบนี้เลยนะครับมันต้องเข้าไปใส่ข้างในนะครับนี่เข้ามาใส่ในนี้อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันจะเด้งออกนะครับเพราะเราใส่ลดเวลนะนี่เห็นไหม ทำไมเขาไม่แก้ก็ไม่รู้นะ เป็นมาเป็นจะปีแล้วนะไม่รู้ทำไมแม่งไม่แก้ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนติงตองปยอสมองหมาปัญญาควายขี้เลื่อยแดกสมองแล้วไอ้เหี้ย ทำไมไม่แก้ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยทำกูดูแย่เลยคลิปเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่ผิดนะเว้ย แม่งกูแค่ลืม แต่มึงควรแก้นะเว้ยเนี่ยแรงขึ้นแน่นอนมานากูเพิ่มแล้วเห็นปะเลือดเลือดกูโอ้โห หวยโคตรมอมแมมซอมแซมเมาเซามือเซอร์อะเฮียโคตรมูซออะโคตรซอแซคแมเดือยอะอย่างเงี้ย เนี่ยมันแรงขึ้นนะเห็นปะ เฮียรอบแรก อี ยี่สิบทีกว่าจะตายอ่ะเนี่ยแรงขึ้นเยอะ ดูดิ กูอีรัวเลยมาดิ กูอีรัวเลยมาดิประมาณสี่ทีตายนะเอ้า ลั่นลั่นลั่นมันลั่นมือพี่ลั่นไปเองน้อง เนี่ยดีๆแป๊บเดียวก็ตายแล้วไอ้เหี้ยถ้าของแบบนี้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเด้งออกกูลืมไอ้เหี้ย ทำกูดูแย่สัตว์แม่งเหี้ยโคตรเมาเซา โคตรมาเย็ดมดไอ้เหี้ย โคตรเย็ดตะพอล่อแม่สัตว์ มาดิเหี้ยรอบนี้กูเอาแม่งจริงโดนนะอย่างนี้โดนนะคำนวณมาแล้วนะนี่เป็นไงทีเดียวตาย นี่เป็นไงเหี้ย ระดับนี้แล้วตัวตัวไม่กลัวใครอะมาดิ อี จังหวะนี้จะส่วนเปนะครับนี่นี่เป็นไงถึงไม่เคยลงดันก็รู้นะครับสเต็ปพอมีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยจะโดนพอดีเนี่ย นี่ นี่เป็นไงแรงขึ้นบ้างละแรงขึ้นเยอะบอกแล้วโถของของกูก็พอมีเป็นไงอะ แค่นี้ก็เอ็ดและไอ้เหี้ย ห่วยกูนึกว่าจะยาก มาเดี๋ยวอีแบบคนเซียนๆคนชำนาญการเขาทำกันนะ เราไม่ต้องจะเป็นต้องเดินเยอะนะครับโมวเมจิกนะเพราะมันยกขึ้นช้านะครับเราเดินมานิดนึงแล้วก็อีขึ้นเลยนะครับฮะ ไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลยเฮีย โอ้โหไว้ก่อนเลย นี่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 สเต็ปกูว่ามี ฮะ ตรงดีแม่งเลยเอ้าชิบหายแล้ว ทุเรศว่ะไอ้นิวทุเรศว่ะ โอ้โหจะอีส่วนแม่งเอ้ายาวแล้วอย่างนี้ยาวแล้วโดนเขาอีกเอ้า สัตว์ควย นี่เดี๋ยวโชว์ตัดแม่นเดี๋ยวโชว์ตัดแม่นนี่อีเสร็จนี่ไง เฮียมันให้กูโชว์สัตว์นรก ออกเลยเขิน ต่อไปวอร์เดสนะครับรีเจนนะ ของเท่าเดิมนะฮะของเท่าเดิมไป แค่นี้เป็นระดับรีเจนเฉยๆ เขาลงกันยังไงวะวอร์เดส ไอ้กูเห็นในรักเกมมันเดินไปมุมบนซ้ายไม่ใช่เหรอวะ โอ้ผิดลายแล้วอย่างนี้ผิดลายแล้วลายแมนน่ะได้อยู่อย่างเงี้ยผิดลายว่ะผิดลายการลงว่ะ มันต้องอีรัวๆนะครับมันจะเอา damage รวมๆหลายๆตัวมาระเบิดใส่ไอ้เหี้ยบอสที่เราต้องการนะ ต้องอีรัวๆไม่ต้องงกหรอกขวดมานา เอ้าทำไมมันไม่เหมือนเขาอะ เออนี่ต้องอย่างนี้นี่ นี่ต้องอย่างนี้นี่เห็นปะ เหี้ยก็ไม่เท่าไหร่นะ ลูกกูยังลงเป็นเลยเนี่ยไอ้เหี้ยลูกกูจะสองขวบแล้วลูกกูยังลงได้เลยเนี่ยรับลงดันเนี่ยลูกกูเนี่ยทั้งวันอะ ทั้งวันทั้งคืนอะหามรุ่งหามค่ำหาเงินให้ป้า เหี้ยง่ายเกินว่ะ นึกว่าจะยากปรับมาใหม่ก็ไม่ได้ยากนี่นาใส่เดิมๆลงก็ผ่านแล้วนี่นา ไม่ต้องทำของเหี้ยอะไรเยอะก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้ต่างจากเดิมอ่ะอันนี้ต้องเดินปะวะลืมว่ะลืมอ่ะรักเกมกูเดินแล้วอย่างนี้กูเดินกูพลาดละ มันต้องอีรัวๆนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยสองตัวนั้นแม่งหลุดไปว่ะอุ้ยแรงอยู่มาดิมีมีมีตัวใหม่เพิ่มมา ไม่ได้ยากไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะยากกว่านี้ข่วยง่ายทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ระเบิดบุ้ง เฮ้ยไม่ตายสักทีวะ เดินมาหากูดิเหี้ยบอส ฮะ มาไอ้เหี้ยเอาใหม่คลิปสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เอาฮาเอาใหม่แล้วคลิปสุดท้ายแล้วกูจะไปแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยเทคสุดท้ายแล้วโดนไปสามสี่ใบแล้วไอ้เหี้ยใบเก็บสับ แม่งเอาจริงรอบนี้เอาจริง ดูดิดูดิรอบนี้เอาจริงยกไม่มีพลาดอ่ะดูดิทีเดียวเกือบตายอ่ะดูดิ ตายเลยละกันรอบเนี้ยไปเลยละกันไปหวันเลยละกันโบ๊ะ มาดิเหี้ย เว้ย ไงไงใส่แม่งด้วยมาดิไง เราต้องปากดีใส่บอสเข้าไว้นะครับ เราต้องมีเชิงมีทรงกับมันหน่อยนะ ไม่ใช่มายืนติ่มใส่มันยืนนิ่งยืนเงียบใส่มันเราจะไม่ผ่านนะครับ ถ้าเราปากดีใส่บอสเราจะผ่านง่ายนะครับ บอสมันจะกลัวเรา มันคือการข่มขวัญศัตรูนะครับ เดินมานิดนึงแล้ว E นี่ เป็นไง นี่เป็นไง แล้วก็ E รัวๆเลยไม่ต้องเดินเลยตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ตายนะตรงนี้นะ เป็นไงอาทีนึงก็เกือบครึ่งหลอดแล้ว ถ้ามีฉายาแฟนตาสติกแล้วก็ E บวกเก้านะ แล้วก็เป็นตัวเซล่านะเผลอๆสองที่หล่นเลยนะของก็กากแบบนี้แหละ อุ้ย ง่ายเกิน เชี่ย นึกว่า overload นึกว่าตัวปิกาจู นึกว่าใจแอนลงเองเหี้ยไวเกิน ต่อไปโจ๊ก ต่อไปโจ๊กเกอร์นะฮะ เดินมานิดนึงก็ยกได้แล้ว อันนี้ผมเป็นนะ ไม่ไม่ติดเล่นแล้วนะ เอาจริงนะ ไม่ติดเล่นแล้วนะครับ รอบนี้จริงจังนะครับ แต่กูไม่จบไงมาดิ และกูไม่จบไง เป็นคุยอะไรล่ะ กูแคนแขนแคนแขนแขนนะกูแคนแขนแคนแขนแขนนะเป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ กูแคนแขนแคนแขนแขนนะกูแคนแขนแคนแขนแขนนะไอสัตว์ เป็นคุยอะไรล่ะ กูแคนแขนแคนแขนแขนนะเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์ เป็นคุยเลยเลยสัตว์ โอเคครับ คลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืม แซด เอ็ม Next Step วี สามสิบเก้า ไว้ด้วยนะครับ รับจัดเซตตามงบประมาณนะครับ ที่ท่านต้องการนะครับ แล้วก็รับร้อนของเหมายกตัวนะครับ หนักๆของไม่ตก meta นะครับ รับจำนำของขาย M รับ M ปกตินะครับ รับกลางแค่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ นะครับ ไม่มีเกินจากนี้นะครับ ของจะเป็นหมื่นเป็นแสนก็กลางแค่ ยี่สิบ ของหลักร้อยก็ สิบ บาท ชิวๆไปช่วยกันไปนะครับ โอเคสำหรับเซตวอร์เดนี้ผมขายไปแล้วนะครับ แต่วอร์เมจิกยังไม่ได้ขายนะครับ ก็มีคนแปะอยู่ พันเจ็ดร้อย บาทนะวอร์เมจิกวอร์เดขายไปแล้ว หกพันห้าร้อย โอเค คลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ